สิ่งที่ฉันไม่รู้สิ่งที่ฉันไม่ค่อยรู้ก็คือหัวใจของคนอ่านหนังสือเล่มไหนหมุนเวียนวกวนแต่ไม่นานยังเข้าใจบอกให้ฉันรับรู้บอกให้ฉันว่าไม่รัก ไม่ขอเป็นเพื่อนใจแต่ถ้าฉันเห็นแววแตาเธอครั้งใดไม่เมื่อทำที่พูดเลยใจคนเรายากเย็นเกินไปไม่เห็นต้องทำ จากฉันก็ทำก็เป็นเหมือนอย่างเคยบอกเลยจากใจว่ารักเธอปากเธอแข็งรู้ไหมแต่ว่าฉันก็รับไว้ด้วยใจที่รอแต่ได้วางจากรั้งคำเดียวก็พอ อยากได้ยินวารการในคนเรา ไม่เห็นต้องทำให้ยากเลยอย่างชาติก็ทำให้เป็นเหมือนอย่างเคยบอกเลยจากใจว่ารักเธอปากเธอแข็งรู้ไหมแต่ก็ฉันได้รับไว้ด้วยหัวใจที่รอ ได้แต่วางสักครั้งคำเดียวก็พออยากได้ยินวรารกาันอยากได้ยินวรารกัน